สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา วันนี้เราพบกันวันที่ 4 กันยายน 2567 ก็มีข่าวดีเล็กๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาล ในว่าครม.นิ่งแล้ว แล้วก็จะมีการถวาย ลงพระปรมาภิไธย เสร็จแล้วก็จะมีการเข้าเฝ้า ก็ว่ากันไป ในเรื่องของรัฐบาล ดังนั้นเราก็เฝ้าติดตามนะฮะ และยังไม่ได้กล่าวหาหรือด่าว่าอะไรรัฐบาลชุดนี้ อันเนื่องมาจากเพิ่งจะเริ่มดำเนินการ แต่หลังจากที่มีการถวายฎีกาขออภัยฮะ หลังจากที่มีการ เข้าเฝ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เริ่มทำงาน เราก็จะเริ่มรวบรวมรายชื่อ ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุก จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อที่จะได้ยื่นหนังสือ ให้ดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังมีปัญหาอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ครับ ดังนั้นวันนี้ กับผมเต่านินจาจึงได้ทำตามคำเรียกร้อง ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ที่ได้แจ้งเข้ามาทาง TikTok เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็แจ้งทางไลน์ส่วนหนึ่งนะฮะ ให้มีการตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อที่จะรวบรวมและรวมพลัง ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ รวมทั้งพี่น้องประชาชนคนชายขอบนะฮะ คนชาติพันธุ์คำว่าชายขอบก็เปรียบเสมือน เหมือนว่า คนเหล่านี้คือคนไทยฮะแต่อยู่ตามแนวชายแดน ที่เป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยนะฮะ อยู่มาอย่างยาวนานนะแล้วก็มีบัตรประชาชนคนไทยส่วนหนึ่ง และบางทีลูกหลานที่ออกลูกออกหลานมานะเขาคนไทยนี่แหละครับแต่ว่าเป็นคนชายขอบ กลับถูกทางเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่มเนี่ยนะฮะไปใส่ชื่อเป็นพม่าไป นะก็เกิดความเดือดร้อน และก็ไม่ได้ค่อยได้รับการช่วยเหลือดูแล ทางด้านสิทธิต่างๆ และกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะ ก็หมายถึงกลุ่มพี่น้องชาวเขาเรานี่แหละครับ นะหลายเผ่า ไม่ว่าจะเป็นม้งเป็นแม้วเป็นอาขาเป็นว้าเป็นขมุนะฮะเป็นกะเหรี่ยงเป็นมอญเป็น ไทยใหญ่อะไรก็ตามเลยนะฮะ ที่เขาปักหลักปักฐานอยู่ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ นะฮะ ดังนั้นผมจึงอยากจะเรียนบอกกับ พี่น้องที่หลายคนสงสัยว่าเฮ้ย ลุงเต่าพี่เต่าอาจารย์เต่า บอกว่าจะ คนที่อายุเกิน60ปี นะจะให้บัตรประชาชน นะคนเหล่านี้เป็นพม่าไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิด คำว่ากลุ่มชาติพันธุ์คือชนเผ่า ที่เขามาอยู่ในประเทศไทยเรานะชั่วปู่ชั่วย่า แล้วก็มี คำสั่ง พระปรมาภิไธย ขออภัยฮะ เป็นคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ ให้ดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาคนเหล่านี้ นะครับ นั่นคือสิ่งที่ เราพยายามเดินหน้าทำดังนั้นวันนี้เราจึงตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อกลุ่ม พิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ นะเพื่อที่จะรวมพลังของคนไทย ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และผมกำลังจะร่างหนังสือนะเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง ร่วมกันลงลายเซ็น เพื่อที่จะรวบรวมนะครับร้องไปยังรัฐบาล ในกรณีที่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในประเทศไทย และหากรัฐบาลยังไม่ทำ เราก็จะเอารายชื่อต่างๆเหล่านี้แหละครับอาจจะต้องถึงกับการถวายฎีกา เพราะผืนแผ่นดินนี้เป็นของประเทศไทยเป็นของคนไทย แต่ทุกวันนี้ คนไทยอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆฮะ จะทำมาค้าขาย จะทำมาหากินนะ ก็ถูกต่างด้าวเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นเขมร ไม่ว่าจะเป็น อเมริกันรัสเซียจีน นะครับเข้ามายึดอาชีพของคนไทยทั้งหมด ดังนั้นจึงทำให้คนไทยไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้โดยสะดวก ถ้าเราสามารถกวาดล้างและปราบปราม ในกลุ่มของต่างด้าวต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไม่ให้ทำธุรกิจที่เป็นของคนไทยเดิม ไม่ว่าจะเป็นของการขายเครื่อง กินเครื่องใช้ต่างๆข้าวปลาอาหารเสื้อผ้า เรื่องของธุรกิจอะไรต่อมีอะไรที่คนไทยทำอยู่เนี่ย มันก็สามารถที่จะ กลุ่มต่างด้าวหรือแรงงานต่างด้าวเหล่านี้เนี่ยที่ถูกกฎหมายนะ ออกมาซื้อจับจ่ายใช้สอยจากคนไทยที่ขายเศรษฐกิจไทยก็จะดีขึ้นทันที แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ นะฮะรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยปละละเลย จนเกิดเป็นปัญหาต่างๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ผมจึงไม่สามารถที่จะทนอีกต่อไปได้ เราพยายามที่จะบอกเราพยายามที่จะชี้แจง ให้รัฐบาลนะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเนี่ยดูแลแก้ไข แต่ก็นิ่งเฉยครับ ดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจานะจะออกมาชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ และขอความร่วมมือกัน ลงชื่อเพื่อเสนอรัฐบาลหรืออาจจะมีการถวายฎีกา เพื่อให้รัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐกวาดล้างขับไล่ต่างด้าวเถื่อนแรงงานเถื่อนและต่างด้าวที่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในประเทศไทย อันจะนำมาซึ่งความปั่นป่วนในประเทศ และทำลายความสงบสุขของประเทศไทย และคนไทย รวมทั้งความมั่นคงของชาติของประเทศ โดยเฉพาะแรงงานพม่าเขมร นะ ที่ส่อไปในทางชั่วร้ายท้าทายกฎหมายท้าทายอำนาจรัฐ และประชาชน โดยผมเต่านินจาจะแปะ QR Code ในเทป ที่รายงานข่าวหรือการนำเสนอข่าวทุกๆเทป เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องสามารถเข้ามาเป็นเพื่อน และเราก็จะได้ดึงท่านเข้าไปในกลุ่ม พิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ ถ้าชื่อนี้ พี่น้องส่วนใหญ่เห็นว่าไม่เหมาะไม่ควรอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นมาได้ นะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกๆท่านเข้ามาเป็นเพื่อนในไลน์ แล้วก็จะดึงเข้ากลุ่ม นะปกป้องชาติราชบัลลังก์ เพื่อที่จะได้แชร์ที่อยู่ให้ท่านแล้วส่งรายชื่อที่ประชาชนแต่ละจังหวัดทั่วประเทศลงชื่อ เพื่อที่จะทำหนังสือถึงรัฐบาล และหากรัฐบาลยังไม่ดำเนินการใดๆ ก็อาจจะต้องมีการถวายฎีกาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ใช่ไปให้ระคายเบื้องพระยุคลบาท แต่เพื่อปกป้องชาติปกป้องแผ่นดิน ปกป้องประชาชนเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ครับ และก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ผมเชิญเข้ากลุ่มนะหลายรายตอบรับมาเป็นอย่างดี ดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจาเนี่ยนะฮะพูดจริงๆนะฮะฟิลขาด นะ จึงได้ออกมาขอให้ทางเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวง แรงงาน นะกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศ หรือตม.หรือตำรวจภูธรอะไรก็ตามเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้ออกมาตามล่าไอ้เขมรตัวนี้ให้หน่อย ที่ออกมาทำคลิปเหยียบย่ำในหลวงของไทยอย่างโจงครึ่ม และทำลายหัวใจคนไทยทั้งประเทศ จึงอยากออกมาเรียกร้องให้ทางสถานทูตเขมรรัฐบาลเขมร และประชาชนชาวเขมรทุกคนออกมารับผิดชอบต่อการกระทำที่เลวร้ายชาติชั่วอัปรีจังไร ของเขมรตัวนี้ ซึ่งในคลิปภาพเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เอาแบงค์พันหรือแบงค์20เนี่ยใบหนึ่งนะฮะมาโชว์ แล้วก็ชี้ในรูปว่าไอ้คนคนนี้เป็นใคร นะฮะแล้วก็ด่าอย่างสาบเสียเทเสียด่าอย่างเสียเสียหายหาย แค่นั้นไม่พอ เอาแบงค์นะของไทยเนี่ยนะเอาธนบัตรไทยเนี่ยไปเหยียบไปย่ำใช้เท้ากระทืบอีกด้วย นี่คือความอัปรีจังไรครับนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่คือการเหยียบย่ำหัวใจคนไทยทั้งประเทศทั้งชาติ โดยไอ้เขมรตัวอัปรีจังไรตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ทางเจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วยงาน เข้าทำการตรวจสอบแรงงานเขมรทุกคนทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย เพื่อจับกุมและส่งกลับ นะครับ ในส่วนของเขมรที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย และคนที่ถูกกฎหมายก็ขอให้นายจ้างไทยเลิกจ้าง ผลักดันกลับประเทศในทันที เพราะไอ้พวกเขมรเนี่ยแม่งไม่เคยสำนึกในบุญคุณ นะครับ มีแต่พยายามที่จะด้อยค่าพยายามที่จะเหยียบย่ำและท้าทายอยู่ตลอดเวลา ขอให้ดำเนินการทุกคนทุกพื้นที่เพราะคนในประเทศนี้บ่อยครั้งที่ออกมาด้อยค่าประเทศไทย ทั้งเรื่องมวยไทยทั้งเรื่องเครื่องแต่งกาย เรื่องอาหารเรื่องศิลปะวัฒนธรรม และล่าสุดออกมาเหยียบย่ำในหลวงของไทย และเหยียบย่ำหัวใจคนไทยด้วยการด่าในหลวงและใช้เท้าเหยียบ ในพระบรมฉายาลักษณ์ในแบงค์ ถามว่าการกระทำอย่างนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐ หรือรัฐบาล ทนนิ่งอยู่ได้อย่างไรครับ อย่ามัวแต่กัดกันอย่ามัวแต่แย่งตำแหน่งอำนาจหน้าที่กัน พ่อเป็นไม่ได้เอาลูกมาเป็นแทน มันวุ่นวายหมดแล้ว ในรัฐบาล แต่ความพินาศชิบหาย ที่มันวุ่นวายมากไปกว่านั้นก็คือปล่อยให้ไอ้พวกต่างด้าวเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเหยียบย่ำคนไทย ดังนั้นการกระทำอย่างท้าทายกฎหมายไทย และขอให้เจ้าหน้าที่ไทยจับกุมหรือปราบปราม นะ และในการดำเนินการใดๆก็ตามเนี่ยนะขอให้ออกสื่อให้ประชาชนทั้งประเทศทราบด้วย อย่าแอบทำกันอย่างเงียบๆแล้วก็เรียกรับเงินแล้วก็ปล่อยตัวไป และร้องไปยังบรรดาสื่อหลักทั้งหลายของประเทศ ไอ้ที่ปากดีปากออกมาแจ๋ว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 เนี่ย ให้ดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ไอ้เรื่องความเลวร้ายของประเทศไอ้เรื่องความพินาศชิบหาย ที่คนเหล่านี้ทำเนี่ยสื่อไม่ค่อยออกครับ และมีแอดมินบางช่องนะหลายช่อง เขาเห็นแล้วเขาทนไม่ได้ เขาเห็นแล้วเขาสุดที่จะทน เขาก็นำเอาเรื่องเอาราวเอาภาพเอาข่าวเหล่านี้มาบอกกล่าว กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รัฐ จะเอาผิดนะ เป็นการแชร์ซ้ำเขาบอกงั้น และเปรียบเสมือนการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไม่รู้ว่าใช้สมองคิดหรือใช้ส้นเท้าคิดกันแน่ ที่เขามานำเสนอนั้นเขาต้องการให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้รู้ ว่าไอ้เขมรเหี้ยๆพวกเนี้ย มันทำลาย เราอย่างไรบ้าง มันดูถูกดูหมิ่นก้าวก่ายถึงสถาบันเบื้องบนเบื้องสูง แล้วคนไทยที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาจะทนได้หรือว่าพวกคุณเนี่ยเป็นข้าราชการของใครครับ เป็นข้าราชการของ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือเปล่า ที่ต้องมาทำหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน หรือว่าเป็นข้าราชการที่มาบำบัดทุกข์ บำบัดสุข บำรุงทุกข์ให้กับประชาชน จึงอยากถามหัวใจของท่านครับ ดังนั้นจึงขอให้เริ่มดำเนินการ นะ ตรวจสอบว่าไอ้คนคนนี้อยู่ที่ไหน และไอ้พวกเขมรพวกนี้ บ้างก็สะสมอาวุธปืน บ้างก็สะสมเรื่องของยาไอ้สิ่งเสพติดเยอะแยะมากมาย เพราะงั้นก็ขอให้เอาผิดไล่ออกยึดทรัพย์ในทันทีอย่าเลี้ยงเจ้าหน้าที่เลวร้ายพวกนี้ไว้ ถ้ามีเจ้าหน้าที่บางคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยที่แอบแฝงทำมาหาแดก กับกลุ่มต่างด้าว จะทำให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐที่ดีๆนะ ที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนทำงานเพื่อประเทศชาติ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีอุดมการณ์ที่ดีเนี่ย จะได้รับความเสียหายไปด้วยในสายตาประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จึงอยากให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการในทันที ไม่เช่นนั้นคนไทยจะลงชื่อกัน เพื่อทำการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนดังที่ผมได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ ด้วยเหตุดังกล่าว ผมเต่านินจาจึงพยายามที่จะออกมาบอกรัฐบาล นะ จี้รัฐบาล จี้สส สวนักการเมืองพรรคการเมืองทุกพรรค ให้ตระหนักว่า ท่านเข้ามาเป็นใหญ่เป็นโตได้มาจากเสียงของประชาชน ประชาชนเขาไว้วางใจให้ท่านมาเป็นตัวแทน ในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ ประชาชนฉันทานุมัติให้พวกคุณมึงเนี่ยมาแดก มาทำลายชาติทำลายประเทศไม่ใช่ และเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการไทยทุกหน่วยงาน เช่นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหม และกระทรวงพาณิชย์ ถามว่าทำไมต้องมีกระทรวงต่างๆเหล่านี้ กระทรวงมหาดไทยคือเป็นกระทรวงที่ ดูแลประชาชนทุกระดับ มีตั้งแต่ รัฐมนตรีปลัดกระทรวง ผู้ว่านายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วทำไมไม่ดำเนินการดูแลแก้ไข ในทุกๆพื้นที่ ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนายอำเภอทุกอำเภอทำงานอย่างตรงไปตรงมา ผมเชื่อว่าประเทศนี้จะไม่มีเรื่องร้องเรียนแม้แต่เรื่องเดียวครับแต่ที่มันเป็นอยู่ มันทำงานหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนต่างก็ทราบ เสร็จแล้วต่อมากระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงาน ก็อย่าเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้ ใครเข้ามาผิดกฎหมายเรียกมาขึ้นทะเบียนหมด แล้วไปทำ CI ที่ผิดกฎหมาย จนณเวลานี้เราโจมตีจนศูนย์ CI ยุบไปแล้ว และถ้าจะเปิดขึ้นมาใหม่ก็ต้องให้มีคนไทยไปนั่งเป็นผู้พิจารณา ถูกผิด กระทรวงการต่างประเทศ จะต้องเปิดหูเปิดตาลืมหูลืมตาบ้าง ว่าต่างด้าวที่กระทำต่อประเทศไทยนั้นนะคุณจะต้องมีการ เรียกทูตเขมร เรียกทูต ไอ้ต่างด้าว กลุ่มนั้นๆนะ มายื่นหนังสือประท้วง และต้องประท้วงไปถึงรัฐบาลด้วย ในส่วนของกระทรวงกลาโหม เขาทำงานหนักอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกป้องชายแดนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่แอบหนีเข้ามาในประเทศ รวมทั้งยาเสพติด และภัยจากผู้ก่อการร้าย รวมถึงภัยจากเพื่อนบ้าน ที่อาจจะโจมตีประเทศไทยได้ แต่ทหารก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายขนาดนั้นเขามีหน้าที่เพียงเท่านี้ เมื่อเขาจับได้ส่งให้ตำรวจ นะกลับเก็บเงินแล้วก็แอบปล่อยกลางทาง นั่นคือความพินาศชิบหายที่มันเกิดขึ้น จึงขอให้ทหาร ช่วยเป็นหลักให้กับประเทศ กระทรวงพาณิชย์ ก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องตรวจสอบ ว่าไอ้คนที่ทำมาค้าขายนั้นมันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เป็นเพียงลูกจ้างหรือว่าเป็นเจ้าของร้าน อันนี้ปล่อยให้โรฮิงญาให้พม่า ให้ใครต่อใครโอ้โหขายของกันอย่างสนั่นหวั่นไหว นะเปิดร้านค้าร้านรวงนะกินหมากถุยแม่งไปเรื่อยเปื่อย ผืนแผ่นดินแดงไปหมดเพราะไอ้ขี้หมากไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ ดังนั้นจะต้องเร่งดำเนินการตรวจสอบเรื่องอาชีพ ที่คนไทยถูกแรงงานต่างด้าวทั้งพม่าเขมรจีนรัสเซียและอีกหลายชนชาติที่เข้ามากินรวบ สารพัดเรื่อง อย่างที่เป็นของคนไทยเอาไปทำเอง จนคนไทยไม่สามารถที่จะทำมาค้าขายได้ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้อย่างที่ภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารรีสอร์ทแม้แต่รถรับจ้าง ก็ถูกรัสเซียบ้างจีนบ้างยึดครองไปทั้งหมด มีนอมินีที่เป็นคนไทย มีไอ้พวก NGO ไอ้พวกเฮี้ยพวกเนี้ยนะรัฐบาลต้องเร่งดำเนินการกำจัดให้สิ้นครับ อย่ากลัว ประเทศอื่นเขายังไม่สนใจเลย ดังนั้นเมื่อเราปล่อยอย่างนี้เนี่ยนะฮะคนจีน เขาก็เอาทัวร์จีนเข้ามาเราก็ดีใจโอ้โหนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาทีละปีละหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนแต่ปรากฏว่าเข้ามาก็พักในธุรกิจของคนจีนกินของคนจีนรถของคนจีนบริการของคนจีนแล้วคนไทยมันได้หาเหวอะไรล่ะครับไม่ได้ รัสเซียก็เหมือนกัน และไอ้พวกที่เข้ามายึดอาชีพระดับรากหญ้าของคนไทยค้าขายไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ ขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยว นะร้านค้าขายของต่างๆรวมทั้ง แม้แต่ร้านตัดผม ก็ให้พม่าเปิด และพม่าก็ใช้บริการของพม่าเอง แม้แต่การลักลอบขายสุราเถื่อนต้มเองขายเองกินกันเองสนุกสนาน คนไทยเข้าไป เดินผ่านไม่ได้โดนกระทืบ แล้วมันนี่มันประเทศไทย นะครับ ดังนั้นจึงขอให้ทางรัฐบาลและทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องทำการตรวจกวาดล้างทันที เพื่อที่จะให้คนไทยได้มีที่ยืนในประเทศของตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้ต่างด้าวที่ผิดหรือถูกกฎหมายก็ตาม ไม่ใช่เข้ามาทำงานเพียงอย่างเดียวแต่เข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยทำเองทั้งหมดตั้งแต่ระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับประเทศ ให้เร่งดำเนินการในทันทีทุกพื้นที่ทั่วประเทศไม่มีเว้น หากพบว่าจังหวัดใดอำเภอใดยังมีกลุ่มที่ผิดกฎหมายและค้าขายให้เอาผิดผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานในทันทีเช่นเดียวกันครับ ดังนั้น เมื่อเราได้รายชื่อประชาชนแต่ละจังหวัดเราจะทำหนังสือถึงรัฐบาลทันทีครับพี่น้อง ณเวลานี้เราเริ่มขยับแล้ว หลายคนบอกว่า ลุงเต่าพี่เต่าอาจารย์เต่าไอ้เต่า นะ ให้เร่งดำเนินการ ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายจนเกินไป เราก็พยายามที่จะบอก พรรคการเมือง บอกนักการเมืองนะ บอกรัฐบาลบอกเจ้าหน้าที่รัฐแต่แม่งไม่เคยสนใจ ดังนั้นวันนี้ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องที่รักและเคารพ ถึงเวลาที่เราจะต้อง รวมพลังกัน ลงรายชื่อแล้วส่งมา ผมจะได้ดำเนินการต่อ มิเช่นนั้นผมทำงานอยู่คนเดียวมันจะประสบผลได้อย่างไร เราไม่ใช่ดีแต่พูดแต่เราทำเราลงพื้นที่ อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมา และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรวมพลังกันเพื่อ กำจัดภัยพิบัติให้สิ้นไปจากแผ่นดินไทยของเราครับ